โจรโจระ โจระเข้าไปว่าอะไรจร ไม่อยู่กับที่ เป็นผู้ที่ไม่อยู่กับที่คือไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง โจรจึงเป็นผู้ที่ไม่ใช่บุคคลที่มีที่อยู่แน่นอนตลอดเวลา เหมือนกับว่าต้องคอยเติม ความสุขอยู่เรื่อยๆนะไม่รู้จักพอ โจรเนี่ยมีหลายลักษณะนะ โจรหิวไหม หิวแล้วสิ อันนี้ไหม แค่หิว ไป เรื่องของโจรก็มีอยู่อย่างนี้ ถอยหลังจากนี้ไปเนี่ย10 อสงไขย สมัยนั้นเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ข้าวยากหมากแพง ทุกอย่างมันแห้งแล้ง ไม่สมบูรณ์ เดิมที กทาชายผู้นี้ไม่ได้อยากเป็นโจร ก็เป็นคนทำมาหาเลี้ยงชีพปกติด้วยว่า ทรัพย์ที่ปรากฏ มันสมบูรณ์ใช่ไหมข้าวอาหารการกินสมบูรณ์ทุกคนมีความสุขทำมาหากินได้แลกกันไปเปลี่ยนกันมา มันไม่มีเรื่องเดือดร้อน พอช่วงเวลาที่ ธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงไป ทำให้ทุกอย่างมันแปรปรวน คนทุกคนก็เริ่มเห็นแก่ตัวมากขึ้น คนที่มี เขาเรียกมีกำลังน้อยมีปัญญาน้อย มีโอกาสน้อย ก็ตกเป็นทาสของคนที่มีโอกาสมากกว่ามีกำลังมากกว่า เขาก็ใช้การข่มขี่ข่มเหง แล้วก็เอาทรัพย์มาไอ้นี่เป็นโจรแบบ คือเป็นโจรซื่อๆเอากันซื่อๆมึงจะยอมไม่ยอมมึงก็ต้องยอมเพราะมึงไม่มีกิน เองอยากกินเองก็จะมาเป็นไข้ข้าค่ะ เป็นทาสค่ะ ใช้อะไรเองก็ต้องทำ ถูกไหมเพราะถ้าขืนไปอยู่ที่บ้านตัวเองข้าวก็ไม่มีกอกหม้อ น้ำก็ไม่มีจะกิน ผลไม้รากไม้ก็หาไม่ได้แห้งแล้งหมด ก็ต้องย้ายที่อยู่ จะย้ายไปไหนไปที่ไหนๆมันก็เป็นเหมือนกันหมดก็มีพวกที่เขาเรียกว่า สมัยนี้เรียกอิทธิพลหน่อยนะคือมีอำนาจมีบุญหน่อยมีอะไรมีทรัพย์มากกว่าหน่อยแต่ว่ามีทรัพย์ก็จริงแต่อาหารการกินก็หาไม่ได้เหมือนกัน ในเมื่ออาหารหาไม่ได้เขาก็ต้องไปพยายามที่ให้คนเหล่านี้ไปหาอาหารให้ แล้วคนเหล่านี้จะทำยังไงก็ได้ถ้ามึงมาไม่มีอาหารมา มึงก็ไปซะ คือไปตายว่างั้นเถอะ เขาไม่ทำร้ายเขาไม่ได้ฆ่า แต่คุณไม่มีโอกาสที่จะอยู่กับฉัน หนึ่งคุณไม่ได้ทรัพย์ คุณไม่ได้ที่อยู่อาศัย คุณไม่มีส่วนแบ่งเรื่องของอาหาร ถ้าเขาให้อาวุธคุณไปคุณก็ต้องอาวุธไป เขาก็มีทรัพย์เขาไปซื้ออาวุธได้ไอ้ของแห้งๆมันซื้อได้ถูกไหม พาหนะหาได้ ม้าหาได้อะไรหาได้แต่คนจนจนธรรมดาก็หาพวกนี้ไม่ได้คุณมีทั้งอาวุธคุณมีทั้งพาหนะ คุณไป คุณไม่เอามา วิธีไหนเป็นเรื่องของคุณ แต่คุณต้องเอามาให้ฉัน ไปหาข้าวมา ไปหาอาหารมา ไปหาผลไม้มาอะไรมาเอามากันแล้วกัน มันไม่ได้เอามาเพื่อกินนะ มันเอาไปขาย เหมือนกับ ไม่ซื้อแต่ปล้น ปล้นคนที่พอมีอยู่บ้างเพราะว่ามันแห้งแล้งไม่ใช่แห้งแล้งทุกที่บางที่มันก็แห้งแล้งไม่มาก น้ำที่ต่ำมันยังมีอยู่ถูกไหมข้าวพอปลูกได้มีไอ้ที่มันสูง น้ำมันหมดไปแล้วมันก็ปลูกข้าวไม่ได้มันก็ไปขโมยที่ข้าว ขโมยอาหารที่นั่นขโมยของที่นี่ คราวนี้ไอ้คนขโมยเนี่ย เวลามันฮึกเหิมเนี่ยมันทำได้ครั้งหนึ่ง มันก็ทำต่อ ทำต่อแล้วมันก็ไม่สนใจแค่อาหาร มันก็สนใจทั้งคน สนใจทั้งทรัพย์ ที่ติดตัวในบ้านนั้น ก็ปล้นมาหมด ก็กลายเป็น เขาได้อะไรแดน ที่เป็นอาชีใช่ไหม อันนี้ คนเหล่านี้ก็ทำความเร็วกันอย่าง ต้องใช้เขาบอกว่าความจำเป็นบีบบังคับ ทำหนักๆเข้า ก็กลายเป็นสันดาน นิสัย ตอนแรกๆมันก็เป็นทำเพราะว่าจำยอมแห่งชีวิตแล้วกลัวว่าชีวิตจะอดตายลูกเมียก็อดตายเขาก็ต้องทำผู้ชาย ลูกเมียก็เอามาอยู่กับบ้านเศรษฐี แต่เป็นเศรษฐีฉลาดหน่อยนะ ฉลาดแกมโกงอย่างเนี้ยไอ้นี่ก็เล่นนายใหญ่ ไม่ปล้นแต่เป็นผู้ดี ให้พวกนี้ไปปล้นเอามา แล้วก็ไปบริจาคเขา ว่าฉันเป็นคนมีบุญเป็นคนอะไรคนนักบุญ ไปบริจาคให้เขาแต่ว่าขี้ริ้วขี้เหร่ที่บริจาค ไอ้ที่ดีๆมันก็กินแล้วก็ขายในต่างเมือง ก็ได้ทรัพย์มาได้อาวุธได้อะไรมา เยอะขึ้นเยอะขึ้นมันก็มีไอ้พวกที่แย่ๆไอ้พวกที่มาลำบากก็มีเยอะก็ค่อยทยอยว่าเฮ้ยที่นี่มีเว้ยต่างคนก็ต่างพูดเป็นปากเป็นเสียงไปเรื่อยๆนะ พรรคพวกก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันกลายเป็นอะไรมันกลายเป็น สามารถที่จะเป็นกองโจรใหญ่ๆได้ตั้งตนเป็นกษัตริย์เป็นหัวเมืองได้อย่างสบายเพราะว่า มีบริวารที่เป็นพวกนี้เยอะ มีทั้งอาหารมีทั้งบริวารมีทั้งอำนาจมีทั้งอาวุธ สามารถจะตั้งตัวเป็นใหญ่ได้ แล้วก็จริง ไม่นานนักเขาก็ตั้งตัวเป็นใหญ่ประกาศตนเป็นกษัตริย์ ขยายอาณาเขตบริเวณนี้ เป็นแผ่นดินตรงนี้เป็นของเขามันเป็นเจ้าเมือง ตั้งตนเป็นเจ้าเมืองเป็นใหญ่แต่งตั้งคนนั้นเป็นนี่แต่งตั้งคนนี้เป็นนู่นนี่แต่งตั้งไป ให้สวยให้เงินให้อะไรไอ้พวกนั้นคือโจรหมด ปล้นหมด ไอ้ที่เป็นทหารเป็นอะไรของเขาอะ ปล้นทรัพย์ปล้นสินกันหมด มันก็ขยายไปเรื่อยๆจากเมืองนี้ขยายไปเมืองต่อไปขยายไปเขตต่อไปเพราะว่าที่นี่มันปล้นจนหมดแล้วอะ ใช่ไหมล่ะมันก็ต่อไปอีกกำลังมันเยอะขึ้น พาหนะมันดีขึ้นอะไรๆมันขนเสบียงได้มากขึ้นมันก็ขยายวงออกไปวงออกไปเรื่อยๆ จนไปถึงหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ที่ชายคนนั้นก็เป็น ชาวนา ทำไร่ไถนาปกติ เป็นลูกชายคนเดียว คนเป็นพ่อเสีย คนเป็นแม่ก็แก่ ตาไม่เคยดี ก็อยู่ด้วยกัน สองชีวิต คือแม่กับลูก ก็โดยปกติก็ไม่ได้มีอะไรก็ใช้ชีวิตธรรมดา จนไอ้สิ่งนี้มันคืบคลานเข้ามาเบียดเบียน ที่นั่นโดนที่นี่โดน ที่โน่นโดน โดนเข้าไปโดนเข้ามาก็รู้สึกว่า เขาไม่สามารถอยู่ได้เฉยๆแล้วไม่เช่นนั้นเขาก็ต้องโดน เขาอ่อนเขาก็ต้องเสร็จ ถ้าเขาแข็งขึ้นมา ก็ต้องมีการต่อสู้ ถูกไหม เมื่อมีการต่อสู้ถามว่าชีวิตมันเหลือแค่สองชีวิตชีวิตหนึ่งคือชีวิตของคนแก่คนหนึ่งที่เป็นแม่ซึ่งตาไม่ดี นะกับชีวิตของเขาสองชีวิตเนี่ย กับการปกป้องชีวิตของคนเป็นแม่ไม่ให้เดือดร้อนนั่นคือเจตนาแรก ที่จะต้องปกป้องแม่ของเขาไม่ถูกพวกไอ้โจรพวกนี้มาเบียดเบียนทั้งทรัพย์สินไม่ได้มีอะไรมากมันมีเพียงว่าข้าวมันอุดมสมบูรณ์ แต่ก็ไม่ได้ทำเพื่อขายทำเพื่อแค่กินอยู่ปกติแต่ว่าพื้นนาพื้นดินพื้นอะไรมันสามารถปลูกข้าวปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารได้ดีเพราะว่าท่านเป็นคนมีบุญมาเกิด แต่คงมาเกิดเพราะมีเหตุผล นะมาถึงเวลาไอ้พวกนี้มันเข้าขยายมามากๆเข้า เขาก็เริ่มที่จะต่อสู้ การต่อสู้ของชายผู้นี้ มักใช้ปัญญาในการต่อสู้จะไม่ใช่เพราะว่ากำลังมีแค่คนเดียว ปัญญาคือการพูด ใช้วาจาการพูดมากกว่าการใช้กำลัง อย่างนั้นนะ เขาก็จะปลีกตัวแยกออกไปต่างหาก เมื่อเห็นชายพวกนี้เดินเข้ามาเป็น เขารู้ว่า ไม่ใช่คนดี มันมีเซนส์ แต่ก็ทำตัวเหมือนก็เข้ามาสำรวจดูก่อน เขาก็ออกอุบายว่าเฮ้ย ท่านจะมาจากไหนล่ะ ผมไม่รู้นะ แต่ผมรู้ว่าที่เนี่ยมีทอง เป็นแหล่งทองคำ อยู่ตรงถ้ำ ไอ้ถ้ำนั้นเป็นถ้ำทะลุ คือถ้าเดินไปแล้วเนี่ยคือตกหน้าผา ตกหน้าผา มันไม่ใช่เป็นถ้ำแล้วมันจะเป็นตันมันถ้ำทะลุออกไปแต่ว่ามันจะคดเคี้ยวก็มันลึกพอสมควรนะ ไม่ใช่ตื้นๆนะเข้าไปแต่ว่ามันทะลุคือทางออกมาคุณก็เจอคุณไปต่อคุณก็ตกเหวมีสองอย่าง นั้นคนเดียวจัดการได้ไหม ได้ เขาก็ออกอุบายว่าที่นั่นมีทองคำมาก เขาจะรู้ได้ยังไงว่ามีจริงๆแล้วเขาก็บอกว่า <coughs> คุณคือคืนนี้คุณนอน แล้วคุณจะเห็นแสงสว่างพุ่งออกมาข้างๆภูเขา นี่คือแสงทองที่ต้องแสงดวงจันทร์ เปล่าจุดกองไฟ กองไฟเวลากลางคืนมันมองเห็นไกลๆมันสว่าง เหลืองอร่ามสว่างถูกไหม เนี่ยว่า แล้วก็เลิกเฉพาะวันจันทร์พระจันทร์ที่เต็มดวงนะ ไอ้นั่นมันก็ต้อง คือเขารู้พูดไปก็ไม่เชื่อ แต่ก็ต้องทำให้มันเห็น พอก็เห็นแสงสว่างขึ้นมาเรืองรอง อย่างเงี้ยเขาโอ้โหทองเยอะเว้ย ไอ้พอทองเยอะปุ๊บมันจะต้องไม่บอกใคร ตามหลักของมนุษย์เนี่ย มันจะต้องไปคนเดียว ถ้าบอกคนอื่นด้วยมันก็ถูกแย่งถูกไหมถูกแบ่งสัดส่วนมันไม่ยอมแน่งไปคนเดียว ก็ เข้าทาง ไอ้นี่เขาก็เข้าเวลาเขาก็ทำให้รู้ไม่ชี้คุณไปก็ไป มันก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ยิ่งลึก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 เข้าลึกเข้าอันนี้มันมืดอะกลางคืนมันจะไปกลางวันเขาบอกว่าไปกลางวันคุณจะไม่เห็นทองคุณจะไปตอนกลางคืน เพราะจะรู้ว่าจุดทองมันอยู่ตรงไหนเพราะแสงสว่างมันจะส่องมาคุณจึงเดินหาทองเจอ ถ้ากลางวันคุณไม่มีสิทธิ์เห็น นะ ปัญญาไหม ต้องมีสมอง พอไอ้นี่ไปถึงจุดที่มันมีแสงสว่างเขาจุดไฟเอาไว้ มันจะสว่างหน้าผาเนี่ยมันมองไม่เห็นแล้วมืด พอถัดออกไปหน่อยนะ คุณอยู่ข้างหน้าอีกไม่นานคุณต้องวิ่งนะ เสียงตะโกนมาหลังคุณต้องวิ่งไปข้างหน้านะ อารามมันตกใจมันต้องวิ่งพอเขาบอกวิ่งมันวิ่งวิ่งก็ตกหาย หนึ่งศพ ก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆมากี่คนก็หาย มากี่คนก็หาย หาย ชาวบ้านคนอื่นไม่รู้เรื่องในกลอุบาย ครับชายผู้นี้ไม่รู้เรื่องเพราะว่าชาวบ้านเหล่านั้นก็ถูกขโมยถูกอะไรไป พอไอ้ข่าวมัน เริ่มหนาหูมากขึ้นว่าไอ้คนเรามันปิดไม่มิดหรอก มันจะต้องพูดอะใช่ไหมไอ้คนปากสว่างมันมีอะพอก็รู้ปุ๊บเฮ้ย มันมีทองเว้ย ไอ้ก็ต่อกันไปต่อกันไปคราวนี้มันลามไปถึงในเมืองเลย ว่ามีทอง พอนายมันรู้ว่ามีทอง มันไม่ให้ลูกน้องมาเองมันมาเองเลย นะ แต่อย่าลืมว่านายมันก็ฉลาดนะ มันไม่โง่มันอย่าลูกน้องใช่ไหมแต่นั้นมันเป็นนายคนไม่ได้จริงไหมล่ะ เขาก็รู้ว่า เขาก็สืบเพราะเวลาต้องคุยก็ต้องผ่านชายคนนี้ทุกครั้งนะ มันจะเป็นก็เรียกเครื่องหมาย เพราะเป็นชายคนนี้คนเดียวเท่านั้นที่สามารถรู้ทางเข้า แล้วก็ต้องถามว่าทำไมคุณไม่เอาทองก็บอกผมจะไปทำอะไรผมมีแม่อยู่แค่คนแก่คนเดียวตาก็เสียผมจะเอาทองไปทำอะไรแค่ทำมาหากินแค่นี้ผมก็พออยู่พอกินแล้ว คุณเอาไปกันเถอะ พวกคุณลำบาก ผมสบาย ความโลภนะ เกาะใจคนสบาย เขาก็ร่ำลือกันไปยังไงก็ต้องมาหาคราวนี้ไอ้นายคนนั้นมันพอเขารู้ปั๊บเขาก็เรียกชายคนนี้ไปหา แล้วก็พูดว่าเขียนแผนที่เขาจะไม่ยอมให้ผู้ชายคนนี้ไปด้วย เขียนแผนที่ฉันหน่อย ว่าไปยังไงมายังไง เขาก็รู้ว่าถ้าเขาเขียนแผนที่มันต้องจับได้ แต่เขาก็เขียนแผนที่ ที่มีหลุมดัก ทำหลุมดักไว้เขาจะเขียนแผนที่ว่าตรงนี้คือสัญลักษณ์ต้นนี้ มันจะมีหลุมที่ขุดลงไปลึกๆ แต่ไม่ให้ตายนะ ลึกขึ้นไม่ได้ ไอ้หัวหน้าคนนี้มันก็คิดว่าถ้าลูกน้องไปด้วย ความโลภ เดี๋ยวลูกน้องมันจะฆ่าเรามันจะแย่งกันแล้วเราก็จะเดือดร้อนใช่ไหมมันไปเองเอาแผนที่รู้คนเดียวผู้ชายคนนี้ไม่ต้องไปแล้วคิดจะฆ่าผู้ชายคนนี้ซะ ปิดความลับซะหมดรู้คนเดียวพอ ชายคนนี้ก็รู้อีกว่าเขาจะต้องคิดอย่างนี้ เขาก็เลยแกล้งป่วย หลังจากให้แผนที่แล้วพอให้แผนที่ปั๊บก็บอก ผมเป็นโรคติดต่อแม่ผม เป็นกาฬโรค ในโรคที่ติดต่อ ตอนนี้ผมรู้สึกผมไม่สบาย คงจะอยู่ได้อีกไม่กี่วัน ผมต้องตายผมอาจจะต้องย้ายจากที่นี่ไปเพราะอยู่ตรงนี้คงอยู่ไม่ได้ ผมจะพาแม่ผมไปก่อนนะครับ ไอ้นั่นก็คิดว่าคำพูดเหล่านั้นมันคงจริงเพราะไอแก ทำท่า กินอะไรเข้าไปสำลักหน่อยไอแคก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 เข้าไป แล้วไอ้คนมันกลัวตายอยู่แล้วเนี่ย กลัวติดใช่ไหม กลัวติดมันก็เลยไม่กล้าเข้าใกล้กลัวไอใส่หน้ามัน อย่างไงมันก็ตายก็อย่าไปฆ่ามันเลยวะ ปล่อยมันพาแม่ไปตายที่อื่นกันแล้วกัน เขาก็เลยพาแม่ไปหลบในที่ที่ปลอดภัย กันเอาไว้สองชั้น แล้วเขาก็ตามย้อนรอยไอ้คนไอ้หัวหน้ามันไป พอหัวหน้ามันเดินไปตามทิศทางที่เขียนแผนที่ปุ๊บมันก็ตกหลุม ขึ้นไม่ได้ มันก็อยู่ของมันอย่าง คนเรามันมีกรรม มันไม่ตายเพราะว่ามันมีกรรม ถ้าขืนตายมันก็ยังไม่ได้ใช้กรรมของความเป็นมนุษย์ ที่มาทำให้คนอื่นอดหิวโหยทรมาน กรรมบังคับ ไอ้นั่นมันก็ได้อยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่ตายแต่ไม่มีจะกิน น้ำก็ไม่มีอาหารก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอยู่อย่างนั้นร้องอะไรก็ไม่มีคนช่วย เพราะไม่มีใครรู้ตรงนั้นมันคือที่ไหน แผนที่มันหลงคนละทางมันไม่ใช่ทางที่คนป่าเขาเดินกัน คราวนี้คนคนนี้ก็เลยบอกว่าเขาก็รู้ว่าพวกลูกน้องทุกคนจะต้องถือเอานายเป็นใหญ่ ใช่ไหมถ้าเขาบอกนายตายแล้วไอ้พวกนี้ต้องคิดว่า เกิดอะไรขึ้น ถ้าที่นั่น เขาจะทำยังไงต่อไป ทำไง จะคิดยังไงต่อ เขาก็คิดว่าถ้าเราไม่ทำ อะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งคนเหล่านี้ก็จะไม่มีโอกาสดีเพราะพื้นฐานเขาไม่ใช่คนเลว ไม่ใช่คนเลว เขาก็เลยบอกว่าพวกเธอเนี่ย สิ่งที่เธอต้องการคือความอิสระใช่ไหม เขาจะถาม นายของเธอ ฝากฉันไว้ก่อนที่เขาจะเดินทางไปเอาทอง ว่าให้ปล่อยพวกเธอเป็นอิสระเขาไม่ต้องการพวกเธออีกแล้วแค่มีทองเขาพอแล้ว ไอ้พวกนี้ได้ยินอย่างนั้นดีใจไหม ดีใจนะลูกเมียก็ไม่ต้องถูกบังคับแล้วก็บอกว่าทรัพย์สินทั้งหลายให้แบ่งกัน ให้ไปจัดการแบ่งกัน ตามนี้ก็จะมีคนที่เป็นหัวหน้าคนดีๆอ่ะแต่ก็ต้องเป็นคนเลวเพราะถูกบังคับ เขาก็มีความซื่อสัตย์อยู่แล้วในตัวใช่ไหมเขาก็แบ่งทรัพย์สินกันทั้งหมดอ่ะแบ่งย้ายกันไปหาที่อยู่ที่มันดีๆนะที่ไหนสบายคุณไปกัน คราวนี้ไอ้คนที่อยู่ในหลุมมันจะคิดอะไร หนึ่งโกรธ พยาบาทอาฆาต เครียดแค้น ตะโกนด่า ตะโกนร้องโหยหวนทรมานใช่ไหม ถ้ากรรมมันทำเองเนี่ย จริงไหมล่ะ กรรมบังคับ เราไม่ได้ทำ กรรมมันทำ พอคนเหล่านั้นมีทรัพย์มีอะไรปุ๊บ มันก็ใช้ทรัพย์หมดเพราะมันไม่รู้จักทำมาหากินมันอยู่ จนสบายแล้วอ่ะ ก่อนลำบากเพราะยังทำมาหากินถูกไหม ก็อยู่ได้พอมามีทรัพย์มีอะไรมากมายใช้จ่ายฟุ่มเฟือยตั้งแต่แรกที่ร่างกายอะไรนายก็ประเคนให้ ตอนนี้มันใช้กันเพลินจนหมดหมดแล้วนิสัยเดิมก็กลับอีก คนคนนี้ เขาก็รู้อีกว่าคนเหล่าเนี่ย ถึงแม้ว่าจะให้ ก็ไม่รู้จักพอ เขาคงต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่ง อยู่ไปไม่นานผู้ที่เป็นบิดามารดาก็เสียชีวิต เพราะว่าแก่มากชรามาแล้วก็เสียชีวิตเขาก็เลยไม่มีภาระอะไร สุดท้ายเขาก็ออกไปบวช บวชก็คือบวชผมยาวๆนะ บวชนุ่งผ้า ผมให้มันมาประหลาดประหลาดหน่อยนะนักบวชนะ อะไรอย่างนั้นนะ เข้าไปปฏิบัติ ปฏิบัติจะมีสมาธิ จะมีความสงบได้ จนเกิดกำลังที่สามารถจะ ทำอะไรต่อมีอะไรได้เขาเรียกว่าทรงอภิญญา สมาบัติได้ ก็ใช้เวลานานไอ้คนเหล่านั้นก็ค่อยเสื่อมลงแล้วก็รังแกกันเองเข็นฆ่ากันเอง ไอ้ญาณที่เครื่องรู้มันก็แวบเข้ามาเพราะไอ้ก่อนบวชเขาตั้งใจอยู่แล้วเขาอยากช่วยคนเหล่านี้ พอเขามันถึงที่จุดที่มันสงบเพียงพอ สิ่งที่เขาปฏิบัติเขาสามารถพึ่งตนเองให้รอดพ้นได้ ไอ้สัญญาของใจที่เคยตั้งมโนปฏิฐานเอาไว้มันก็แวบเข้ามาในใจเขา เขาก็เลยเห็นภาพคนเหล่านี้ เหมือนกำลังสู่ค้อมล้อมด้วยกองไฟคือนรก ซึ่งพื้นฐานของคนเหล่านี้คือคนดี เหตุที่ว่าทำไมต้องช่วย เพราะว่าใจเขาไม่ได้เลวมาตั้งแต่แรก มันยังมีโอกาสที่สอนให้เป็นคนดีได้ ถึงแม้เพียงแค่เขาหลงผิด ด้วยเหตุการณ์ในภาวะของโลกมาบังคับเขาต่างหากเราถ้าคนเหล่านี้อยู่กันอย่างสุขสบายจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นได้อย่างไร ไม่เกิด คนเหล่านี้ก็เลยได้รับการสงเคราะห์จาก นักบวชผู้นี้ เขาจะสงเคราะห์กันยังไง ว่าภาคสองต่อไป ฮะ อะไร <laughs> อ้าวภาคสองมาแล้ว กลับมา ไปจำเรื่องที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังได้ไหม สมัย ที่ท่านเป็นเณร จำได้ไหม ช่วงที่ท่านลงไป ที่ภาคใต้ นี่ก็ไปอย่างพระ ที่ไปโปรดคนที่ยังมีคนที่เขาดี ตั้งใจดีมีอยู่ ก่อนที่ พระขุนรามคำแหงจะไป เอาพื้นที่กว้างออกไปรวบรวมชาวบ้าน ก่อนหน้านั้นก็จะมีเณร องค์หนึ่ง พอทลายฝั่ง ไปกลุยทางไปวางพื้นฐานให้คนทุกคนมีการปฏิบัติดี แต่ก่อนให้มีความมั่นคงในพระศาสนา อย่างนั้น ได้ เรื่องนี้ก็คล้ายๆกันนะเมื่อท่าน ชายผู้นั้นได้บวชเป็น ดาบเป็นนักบวชแล้ว ก็เข้าไปสอน คนละเหล่านั้น ให้เขา หันกลับมามองความจริงที่เขาเป็นอยู่จริงๆเห็นโทษของการเข่นฆ่าเอาชีวิตซึ่งกันและกัน ทุกคนพากันเชื่อพากันศรัทธาพากันวางมือที่จะไม่ทำอย่างนั้นต่อไป เพราะเขาบอกว่าที่ดินมี น้ำมี ทุกอย่างมีให้เราทุกคนสามารถอยู่กันอย่างสบายได้เธอจะเข่นฆ่ากันทำไม ลองนึกถึงว่าสมัยก่อนสิถ้าลูกเมียของเธอล่ะเดือดร้อน ตอนที่ลูกเมียเธอเดือดร้อนเธอทำยังไง เธอก็ต้องช่วยชีวิตลูกเมียของเธอไม่ว่าจะทำวิธีไหน และคนเหล่านั้นก็เป็นลูกเมียของเขาก็เป็นคนที่เคยสุขทุกข์กับเธอกันมาทั้งสิ้น และเธอจะมาเข่นฆ่ากันอีกทำอะไร เขาก็เลยวาง ทุกสิ่งทุกอย่างซะหันกลับมา ทำมาเลี้ยงชีพของเขาปกติไป คนเหล่านั้นไม่นานนักก็เริ่มหันกลับมาบวช